กินข้าวอิ่มแล้ว แกงส้ม กินน้ำแล้วเนี่ย ไม่ใช่น้ำมูกนะ น้ำ กินน้ำไปแล้วน้ำ อิ่มแล้ว เดี๋ยวทำงานต่อ กวาดหยากไย่ ต่อนี้เอาผ้าไปปั่น เดี๋ยวไปเอาผ้า เอาผ้ามา ภาคนี้พยายามที่จะไม่คุยเรื่องเครียดๆ เรื่องเครียดๆไม่เอาเลย ใครโทรเข้าก็ไม่รับเลย ไม่อยากคุย เมื่อเช้าเพื่อนโทรมา 11 โมงไม่ใช่เช้า คุยเรื่องสุขภาพ ไอ้ที่โพสต์ไปไม่ได้เศร้าอะไรนะคะ แค่อยากจะบอกว่าปิดวาจาไม่อยากพูดอะไรเยอะ พูดมากก็มากเรื่อง พูดน้อยก็น้อยเรื่อง ชีวิตปัญหาครอบครัวไม่มีค่ะ สุขสบาย วันๆนะ อยู่ห่างกันไม่ได้เลยลุง โทรวันหนึ่งก็หลายรอบ แกกลัวเราเหงาเนาะ อันนี้ก็คือความใส่ใจเสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลายของแก แกก็โทรถามเราตลอด กลัวเราเหงา กลัวเราอะไร เห็นเราลงคลิปเศร้าๆนะ แกยิ่งเป็นห่วงเลย ฉันก็ดีใจนะที่มีลุงอยู่ข้างๆ ถึงอยู่ด้วยกันบางครั้งก็อาจมีทะเลาะกันบ้าง มีแซวกันบ้าง มีอะไรกันบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไม่มีคู่ไหนที่จะไม่คุย เขาเรียกอะไร ไม่ทะเลาะอะ พูดง่ายๆเลยเนาะ แต่ทะเลาะของเราไม่ใช่ทะเลาะรุนแรง มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆกระจกกระแจ๊ก แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรชีวิตเลยค่ะ ทะเลาะไปก็คือจบ ทะเลาะก็คือแบบทำนองซื้อของมาให้กินแล้วทำไมไม่กิน ทำไมไม่กินโน่น ทำไมไม่กินนี่ อุตส่าห์ซื้อให้อะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องอื่นไม่มีหรอก เนี่ยเป็นความใส่ใจของแก ก็โชคดีนะคะ ลูกๆก็โทรถาม ลูกๆก็ถามไลน์ก่อนนอนก็ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีนะคะ แม่ดูแลตัวเองปิดประตูหน้าต่างเหมือนก็นึกย้อนกลับไปก็เหมือนตอนที่เราทำงานอยู่กรุงเทพนะ ลูกอยู่บ้านก็ส่งลูกเรียนอย่างเงี้ย ก็จะบอกลูกว่าปิดประตูปิดหน้าต่างปิดอะไรดีๆนะลูกนะอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นน่ะเป็นเราบอกลูก แต่ตอนนี้มันย้อนกลับมาลูกเป็นฝ่ายที่จะบอกเราห่วงใยเรา มันก็เป็นความโชคดีของเรานะคะเนาะ แม่จ๋าไม่ได้มีปัญหาชีวิตหรอก แต่ว่ามันรู้สึกเศร้าๆเหงาๆเอง มันเป็นเอง ปีนี้น่ะมันเป็นเองค่ะ ทุกคน แต่หายแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ